หัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอใจพี่โคตรหล่อ สุภาพบุรุษแห่งแมนเชสเตอร์ มาคัส แรดฟอร์ดท่านิ้วชี้หัวที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าสมาธิโฟกัสอยู่ที่เกม ฤดูกาลนี้เขาคือหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด ยิงประตูมากที่สุดในทีมปีศาจแดง นี่คือว่าที่นักเตะยอดเยี่ยมประจำปีนี้ของสโมสรอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เหนือกว่าฝีเท้าที่ฉกาจฉกรรจ์เขายังคงเป็นพ่อยอดนักบุญน้ำใจงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และกล้าของงัดกับรัฐบาลอังกฤษเพื่อสิทธิเด็ก อะไรทำให้ใจเองหล่อได้ขนาดนี้ครับ คุณด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พนัทท่านมาคัสแรดฟอร์ด เอ็ม บี อี หลายคนน่าจะได้ยินข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ที่แรดฟอร์ดช่วยเหลืออลิซาเลมันแข้งสาวสวยของแอสตันวิลล่าทีมหญิง ไว้ที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งในเมืองแมนเชสเตอร์มาแล้วแรดฟอร์ดจะโดนอัด โดนแซะแท้แทะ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 ล้มลงไป แต่สมัยนี้จังหวะแบบนี้มีให้เห็นเพียบ พาบอลไปเองแล้วยัดตูม และมันเป็นสกอร์ด้วยครับ สุดจริง จากที่เคยเป็นดาวรุ่งฝีเท้าดี พบกับอาการบาดเจ็บ ความมั่นใจหดหาย ยิงแปลกๆ จังหวะค่อมๆ ยิ่งระบบในทีมไม่นิ่ง เขายิ่งยิงไม่ได้ จนน่าเป็นห่วงว่าอนาคตจะยังไงต่อดี พอเขากลับมาโฟกัสกับฟุตบอลเต็มที่ ร่างกายเขาสมบูรณ์เต็มที่ ความเชื่อมั่นในการยิงประตูของเขาก็กลับมาเต็มที่ มาคัส แรดฟอร์ด